สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านแพงครับบ้านแพงหนองเหนือ ที่สนามลานที่จะแสดงวันนี้นะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ในงานปิดฤดูฤดูกาลนะครับ เป็นการปิดฤดูกาลครั้งแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์เอาเพิ่งนี้ครับ อากาศฟ้าเปิดนะครับพุ่นนะโอ้ยฟ้าเปิดสดใสนะครับพ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจ ทีมงานกำลังครับสังกะสี
นั่นละนั่นละอันนั้นตรงไปเลยบัด
ทีมงานสังกะสีครับ โอ้สาดมากเหรอครับเนี่ย มีสาดมาจองแล้ว ร้านค้าทั้งหมดโอ้จะได้ไปถามร้านค้าพาพี่น้องบรรยากาศร้านค้าฟ้าเปิดนะครับฟ้าเปิดอากาศดีแห้งครับมันนี้เอาฟ้ารถผู้ประกอบการร้านค้าติดค่ายออเต็มรถอยู่ตรงจุดจำหน่ายตั๋วเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกันผู้ประกอบการร้านค้ามาหลายเลยโอ้
ไม่อยากให้ลูกค้าปีนเข้ามามันกับว่างามไงเออเข้าใจไหมแบบว่าถ้าให้คนดูอ่ะปีนปีนปีนเข้ามามันก็มันก็จะเหนื่อยมันก็ผู้เฒ่าผู้ย่างอีกแต่คือให้ก็เจ้ายางออกมาจะผุดเลย เพราะว่ารถโรงเรียนกับสิได้ฝากโรงเรียนก็เจ้าเราฝากรถเด้ เอาสังกะสีมาปิดก็จบเลย แม่ค้าฝั่งนู้นก็คือจะได้ขายทุกร้านด้วย ไอ้ก็เจ้าแบบยางออกมาทั้งทีเลย แล้วเข้าเข้าห้องน้ำโรงเรียนค่ะ
ทีม ผู้จัดผู้เหมาสถานที่
ห้องน้ำโรงเรียนนะคะ
เอา
ตรงตรงนี้จะให้เขาเอาสังกะสีมา เพราะว่ามันเป็นบวกน้ำเดี๋ยวแฟนคลับกับสิมาพากันปีนอีก ปีนกับสิตกกำแพงยากกันอีก แมน เรียกนี่เนาะ
ประชาสัมพันธ์นั่นพี่น้อง เอฟ ซี ทางเข้าเฮาทางนี้นะครับนะ
ทางเขาน่ะอ่ะประตูโรงเรียนค่ะว่าต้องมาปีนกำแพงเด้อ
โอเคครับครับเดี๋ยวสิประชาสัมพันธ์
มันเป็นบวกน้ำ
ประชาสัมพันธ์คือเข้ามา
เราจะพากันยางมา
ทางเข้าหน้าประตูโรงเรียนเลี้ยวขวานะครับเนาะเลี้ยวขวาแล้วก็มาตู้ตรงที่จุดจำหน่ายบัตรตั๋วนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาจะขอลงกับร้านส้มตำอันนั้นแล้ว
อันนี้ผู้ประกอบการกำลัง
ร้านของมันก็คือหันหน้าตรงเข้าทางออกทางเข้า
อันนี้ทางเขาตีนี่แป้ง
วางผัง
แม่นด่านนี่ทางออก
ว่านี่ไหม
ไม่ไม่ไม่จะเอาสังกะสีปิดตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมันเป็นเดินบ่สะดวก
อ๋อ
อ๋อขามรั้วมันบ่งามนะครับเนาะ
ท่านบอกเอาสังกะสีปิดคนกับสีคุ้มขามอีกจังสินะ
อันร้านนี้คือจังสิ
อืม
ว่าตอนแรกสิให้เพิ่นอันนี้แต่ว่าพิจารณาไหมแล้วสิให้เพิ่นหันหน้าชนอ่าหันหน้าเขาอันนี้หันหลังใส่ข้างหลัง
ร้านยังนี่ก๋วยเตี๋ยวติ
ร้านตำบักหุ่งจ้ะก็คือยาวไปเลยมันได้สิบกว่าร้านอยู่แล้วอยู่นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้าน ลูกชิ้น ไส้กรอกแล้วก็เรียงกันมาอย่างนี้เลย
เอา พูด
เดี๋ยวแบ่งขอตังค์บอกตังค์ที่เขามาปิดฟังนี่
ลาน ลานจอดรถก็กว้างครับพี่น้อง
เพราะว่าสมมติปิดฟังนี่นะคะ
เอาผู้จัดเพิ่นกำลังวาง ผังผังผู้ประกอบการนี่ครับก็คงจะต้องเขาต้องย่าง เข้าทางประตูโรงเรียนเข้ามาเลี้ยวขวามานะครับเลี้ยวขวามาตรงจุดนี้นะครับนี่
ก็แบบร้านก้อยก้อยขายน้ำ
ตรงที่จุดซื้อบัตรซื้อตั๋วเราเข้าตรง หน้างาน ว่าถ้าจะให้เดินข้ามรั้วเพนนั้นมันบ่งามมาซั่น มาถึงเลยครับพาเพราะว่างานมาเบิ่งสถานที่หน้างาน รถไถมาสแตนบายรอมั้งครับนี่ เอามาให้กำลังใจกันอ๋อ รถไถมันสิมา ลูบปรับ แต่บ่ได้เละหรอกครับเพิ่นสิมาปรับให้เรียบครับ นี่เพื่อความสวยงามครับ นี่สิมาปรับร่อง เฮาสิมาลูบให้มันเรียบบ่ครับ อ๋อจักแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นบอก สิมาลูบพื้นมันเรียบครับ นี่ดิ เอา เป็นลูก เพื่อความสวยงามนะครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่าง โอ้ยขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับเห็นบ่ มันเก็บรายละเอียด สวยงามครับสวยงาม อ่าเรียบร้อยสวยงามเลย เพราะว่า ช่วงลงรถลงเวทีมันจะมีการฟรีหรือ สิเป็นหลุมแหน่เพิ่นก็มาปรับเกลี่ยครับ เนี่ยบ่มีแล้ว เอา พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานนะครับเอาแรงนี้มาให้กำลังใจกันนะครับ ในการ ปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ พบกับ รับเชิญโตเกียวมิวสิก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พ่อแม่ที่บ่สะดวกมากอะ ทักเข้าไปได้นะครับในกลุ่มปิดทักเข้าไปได้ที่ทางเพจของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ร่วมให้กำลังใจกันแรงนี้นะครับมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ที่ สนามโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือครับอ่าคลิปนี้ ฝากพี่น้อง FC ไว้จำเนียขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ